ความเชื่อผิดๆเรื่องการใส่บาตรและถวายสังฆทาน อาหาร ยา คำถาม การใส่บาตรและการถวายอาหารแด่พระควรเป็นอาหารสด แต่ถ้าบางคนการถวายมาม่าหรือของแห้งที่จะต้องเอาไปประกอบอาหารใหม่ จะบาปหรือไม่ ท่านพระอาจารย์สุชาติเมตตาตอบดังนี้ ไม่บาปหรอก เพียงแต่ว่าพระท่านเก็บไว้ไม่ได้ อาหารที่เป็นอาหารนี้ท่านเก็บไว้ได้เพียงแค่ช่วงระยะเวลาเที่ยงวันเท่านั้นเอง หลังจากเที่ยงวันแล้ว ส่วนที่เป็นอาหารนี้ท่านต้องสละไปหมด เพราะพระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้พระสะสมของไว้ในกุฏิของตน แต่ทรงอนุญาตให้สะสมไว้ในคลังของวัดได้ เช่น ถ้าญาติโยมอยากจะถวายของให้เก็บไว้นานๆ อย่าไปใส่บาตร อย่าไปประเคนกับมือ อย่างที่อาตมามารับของนี้ ส่วนใหญ่จะให้วางไว้เฉยๆ ถ้าญาติโยมวางไว้เฉยๆนี้ ถือว่าพระยังไม่ได้รับประเคน พระยังเอาไปใช้ไม่ได้ แต่เก็บไว้ได้ตลอดเวลา ไม่มีวันหมดอายุ เวลาต้องการจะใช้ ก็ให้ลูกศิษย์ไปหยิบมาประเคนให้ จึงจะใช้ได้ แต่ถ้ารับประเคนด้วยมือเอง ของมันจะมีอายุ ของพระท่านแบ่งไว้สามชนิดด้วยกัน หนึ่ง อาหาร ชนิดอาหารนี้มีอายุแค่ถึงเที่ยงวัน หลังจากเที่ยงวันไปแล้ว ถึงแม้รับตอนนี้ก็หมดอายุทันทีเลย ใครมาถวายมาม่า ถวายปลากระป๋อง รับปั๊บนี้ก็ต้องสละแล้ว เก็บไว้กินพรุ่งนี้ไม่ได้ เรียกว่าอาหาร ดังนั้นถ้าของเป็นอาหารอยากจะถวายพระให้เก็บไว้นานๆ เอาวางตั้งไว้เฉยๆ ตั้งไว้ตรงหน้าก็ได้ บอกขอถวาย อันนี้ก็ได้ เท่ากับถวายอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าต้องทำให้มันถูกพระวินัย พระยังไม่ถือว่าเป็นของของตน เป็นของของส่วนกลางอยู่ ถือเป็นของคณะสงฆ์ แต่เวลาต้องการจะใช้ ค่อยให้ลูกศิษย์มาประเคน เอาไปเก็บไว้ที่กุฏิไม่ได้ ต้องเก็บไว้ที่ที่เก็บของของวัด วัดจะมีที่ที่เก็บของส่วนกลางไว้ ของทั้งหมดที่ไม่ได้รับประเคนก็ให้เอาไปไว้ที่นั่น เวลาจะใช้ค่อยให้ลูกศิษย์เอามาประเคนให้อีกที พวกอาหารก็มีอายุเพียงครึ่งวัน เช้าถึงเพล สอง เภสัชตามพระกำหนดมีห้าชนิดคือ พวกน้ำตาล น้ำ อ้อย เนยข้น เนยใส น้ำผึ้งท่านอนุญาตถ้ารับประเคนนี้ท่านให้เก็บไว้ได้เจ็ดวัน และฉันได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถือว่าเป็นยา สมัยก่อนเขาคงกินพวกยาพวกนี้ รักษาอาการเจ็บท้อง ปวดท้อง มันคงจะไปเคลือบกระเพาะ หรือไปทำอะไร ท่านก็เลยอนุญาตให้มีเภสัชห้าชนิดด้วยกัน พวกน้ำตาล น้ำอ้อย เนยข้น เนยใส น้ำผึ้ง พวกนี้เก็บไว้ได้ไม่เกินเจ็ดวัน พอหลังจากเจ็ดวันแล้ว ถ้ายังเหลืออยู่ ก็ต้องสละให้คนอื่นไปสละให้กับพระด้วยกันไม่ได้ ต้องสละให้ฆราวาสญาติโยมไป ลูกศิษย์ลูกหาไป หรือเอาไปทำบุญทำทานไป สาม ยารักษาอาการเจ็บป่วยจริงๆ เช่น ยาแก้ปวดหัว ปวดท้อง ยาอะไรต่างๆ เก็บไว้ที่กุฏิด้วย เพราะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย มันจะได้หยิบได้ทันท่วงที ถ้าเป็นยานี้ถวายได้ตลอดเวลา และเก็บไว้ได้ตลอดเวลาไม่มีวันเสื่อม นอกจากตามที่เขาเขียนไว้ในฉลาก เสื่อมไปตามวันที่ที่เขาเขียนไว้ในฉลากเท่านั้น นี่คือเรื่องของการประเคนของให้พระเราต้องรู้จักแยกแยะ แต่สมัยนี้ญาติโยมไม่รู้กัน ก็เลยรวมกันหมดเลย ที่เขาใส่ในกระแป๋งสีเหลืองนี้ เขาอยากจะถวายให้ครบทั้งสี่คือ ปัจจัยสี่ ยาก็ใส่เข้าไป อาหารก็ใส่เข้าไป จีวรก็ใส่เข้าไป ถึงแม้จีวรจะเอามาห่มไม่ได้ อย่างน้อยก็เป็นผ้าสีเหลืองๆชิ้นหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นจีวรแล้ว กระแป๋งก็คงถือว่าของถวายมั้ง ไว้ครอบหัวเวลาฝนตกทำบุญก็อยากจะถวายปัจจัยสี่ให้ครบ เขาก็เลยใส่มา แล้วมาถึงก็บังคับให้พระรับประเคน ให้วางไว้เฉยๆ ก็กลัวว่าไม่ได้บุญอีก บางทีบางคนขนกลับไปก็มี พ่อบอกว่าให้วางไว้เฉยๆ ได้ถวายแล้ว ฉันไม่ได้บุญ ท่านไม่รับ ฉันไม่ได้บุญ ฉันไปดีกว่า ไปถวายที่อื่นดีกว่า อย่างนั้นก็มี เพราะการไม่รู้ ไม่มีการสอน ไม่มีการบอก แล้วพระที่มาบวชใหม่ที่หลังก็ไม่รู้เรื่อง เขาเอาอะไรมาถวายก็รับประเคนหมด แล้วเขาก็แบบถือว่าไปว่ากันใหม่ คือตอนนี้รับประเคนแบบหลอกๆไปก่อน รับประเคนให้ญาติโยมดีอกดีใจ แล้วค่อยไปแยกแยะของทีหลัง ของที่เป็นอาหารก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง ถ้าอยากจะได้อะไรค่อยให้ลูกศิษย์มาประเคนให้ใหม่ เขาทำกันแบบนี้ ซึ่งทางสายวัดป่าท่านไม่ทำ ท่านทำแบบไม่หลอก ทำแบบจริงๆเลย บอกประเคนไม่ได้ก็ประเคนไม่ได้ วางไว้ ต้องวางไว้ เพื่อจะได้สอนญาติโยมไปในตัว ญาติโยมที่ไปทำบุญที่วัดป่า จึงได้บุญด้วย ได้ปัญญาด้วย ได้บุญคือความสุขใจ แล้วก็ได้ปัญญา ได้ความรู้ที่ถูกต้องในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมพระให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แทนที่จะส่งเสริมให้พระปฏิบัติผิดพระวินัย เพราะด้วยความเกรงใจญาติโยม นี่คือเรื่องของการถวายของที่เราต้องควรจะศึกษา พระอาจารย์สุชาติ อภิชาโต วัดญาณสังวราราม อำเภอบางระมง จังหวัดชลบุรี บันทึกเสียงอ่านโดย สลินรัตน์ ก่อเกียรติพิทักษ์ ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่มีส่วนร่วมในสาระแห่งธรรมนี้